สวัสดีค่ะ พบกับรายการติดเทรนด์กับลูกว่าค่ะ วันนี้นะคะแฮชแท็กที่เราจะมาพูดถึงกัน แล้วก็กำลังเป็นประเด็นร้อนในขณะนี้ก็คือแฮชแท็กที่มีชื่อว่าพระติดถ้ำค่ะ ทุกคนยังจำเหตุการณ์ประวัติศาสตร์เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้ไหมคะ ที่มีทีมหมูป่าอะคาเดมี่ สิบสาม คน ติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่จังหวัดเชียงรายค่ะ ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะ หก เมษายน ได้เกิดเหตุการณ์เดิมซ้ำรอยอีกครั้งค่ะ เมื่อมีกู้ภัยนะคะ ได้รับแจ้งเหตุว่ามีพระภิกษุติดอยู่ในถ้ำพระไทรงาม อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ซึ่งท่านเนี่ยได้เข้าไปธุดงค์แล้วก็นั่งวิปัสสนากรรมฐานภายในถ้ำตั้งแต่วันที่ สี่ เมษายนนะคะ ซึ่งขณะนี้เนี่ยก็ได้ผ่านมา สาม วันแล้ว แต่ก็ยังออกมาไม่ได้ค่ะ สาเหตุที่ติดถ้ำนะคะ เนื่องมาจากวันที่ สี่ถึงหก เมษายนเนี่ยได้เกิดพายุฤดูร้อน และมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องค่ะ ส่งผลให้บริเวณปากถ้ำแล้วก็ภายในถ้ำเนี่ยเต็มไปด้วยน้ำท่วมขังสูง ทำให้พระรูปนี้นะคะ ติดอยู่ในถ้ำแล้วก็ไม่สามารถออกมาได้ และก็ยังไม่ทราบว่าตอนนี้อยู่จุดใดของถ้ำด้วยค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ จะมีในทุกๆวันเนี่ยจะมีชาวบ้านในพื้นที่เข้าไปใส่บาตรแล้วก็ถวายอาหารอยู่ แต่ล่าสุดเนี่ยได้เกิดเหตุน้ำท่วมจึงไม่สามารถเข้าไปใส่บาตรได้ค่ะ และทำให้พระเนี่ยก็ติดอยู่ในถ้ำด้วย ชาวบ้านก็เห็นว่ามันผิดสังเกต พระเนี่ยยังไม่ได้ออกมาจากถ้ำ ก็เลยเข้าไปแจ้งนะคะ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มาช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนค่ะ และจากการสอบถามชาวบ้านนะคะ พบว่าพระรูปที่ติดอยู่ในถ้ำเนี่ยเป็นพระภิกษุ อายุประมาณ สี่สิบหก ปีค่ะ ชื่อว่าพระอาจารย์มนัส ซึ่งมาจากจังหวัดนครสวรรค์นะคะ แล้วก็พระสงฆ์ในวัดได้เปิดเผยว่าช่วงหน้าแล้งเนี่ยพระอาจารย์มนัสเนี่ยจะท่านจะเดินทางมาที่สถานปฏิบัติธรรมถ้ำพระไทรงามเป็นประจำทุกปีค่ะ ซึ่งปกติในช่วงนี้ก็จะไม่มีฝนตกนะคะ แต่ว่าปีนี้เนี่ยพายุฝนมาเร็ว มีหนำซ้ำเนี่ยยังตกอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ ทำให้เกิดน้ำท่วมภายในถ้ำจนไม่สามารถกลับออกมาจากธุดงค์ได้ และข้างในเนี่ยก็ยังอับสัญญาณจึงไม่สามารถติดต่อกับพระอาจารย์มนัสได้เลย ลักษณะของถ้ำพระไทรงามนะคะ ผังถ้ำเนี่ยมีความยาว สาม กิโลเมตรค่ะ แต่ว่ามีทางที่แบบซับซ้อนอย่างมาก จากระยะของปากถ้ำเดินเข้าไปประมาณ สี่ร้อย เมตรเนี่ยจะเจอกับพื้นที่คล้ายคอห่านหรือว่าท้องช้าง ที่เป็นแอ่งกระทะสูงประมาณ สี่ เมตร แล้วก็มีหินงอกหินย้อยเหมือนกับถ้ำทั่วไปเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยน้ำได้ท่วมปิดเต็มทั้งหมดแล้ว โดยน้ำเป็นน้ำฝนมาจากบนภูเขาที่ไหลมาจากหลังถ้ำแล้วก็เอ่อล้นเข้ามาปิดบริเวณหน้าถ้ำนะคะ นอกจากนี้นะคะยังมีข้อมูลอีกว่า ถ้ำพระไทรงามเนี่ยเคยมีนักสำรวจชาวต่างชาติเดินเข้าไปในถ้ำอยู่ถึงสามวันสามคืนค่ะแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะเดินทะลุไปถึงทางออกของอีกฝั่งหนึ่งในถ้ำได้ทำให้ไม่ทราบแน่ชัดว่าความลึกของถ้ำเนี่ยเท่าไหร่กันแน่ แล้วก็จากการรายงานของผู้สื่อข่าวในพื้นที่นะคะก็ยังระบุว่าแม้ฝนเนี่ยจะหยุดตกแล้วแต่ว่าก็ยังคงมีน้ำจากภูเขาไหลลงมาในถ้ำอย่างต่อเนื่องทำให้ยากต่อการเข้าไปช่วยเหลือของเจ้าหน้าที่ค่ะข่าวดีวันนี้นะคะเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเนี่ยผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกได้เปิดเผยว่าพบพระมนัสแล้วโดยจุดที่พบเนี่ยอยู่ลึกจากปากถ้ำไปราว สี่ร้อย เมตรขณะนี้นะคะกำลังเร่งช่วยเหลือให้ออกมาจากถ้ำโดยทีมพยาบาลเนี่ยกำลังเตรียมเข้าไปตรวจอาการพระมนัสค่ะเนื่องจากท่านมีอาการตัวร้อนแล้วก็มีไข้เล็กน้อยพยาบาลต้องเข้าไปเพื่อประเมินอาการก่อนจะวางแผนพาออกมาจากถ้ำนะคะเพราะว่าต้องพาออกมาเมื่อมีสภาพร่างกายที่พร้อมก่อนแล้วก็ล่าสุดของล่าสุดค่ะเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีเจ้าหน้าที่นักประดาน้ำเนี่ยสามารถเข้าไปช่วยพระอาจารย์มนัสออกมาจากถ้ำได้แล้วอย่างปลอดภัยนะคะเย้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยแล้วก็ต้องขอบคุณความช่วยเหลือของเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายเลยนะคะวันนี้ก็หมดเวลาแล้วค่ะพบกันได้ใหม่ อี พี หน้านะคะจะเป็นอะไรต้องรอติดตามชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแฟนเพจทีวีพูลทั้งใน Facebook แล้วก็ใน YouTube ด้วยค่ะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย